สวัสดีครับ ช่องดูเล Channel นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับนะ ก็วันนี้นะครับขอพูดนอกเรื่องสักนิดหนึ่งนะครับ ก็พอดีนะครับผมสั่งแบตนะครับ เป็นแบตลิเธียมนะครับฟอสเฟตนะครับ นะ มา จากเอ่อแอปส้มนะครับนะ ก็นะครับมาแกะกล่องให้ดูนะครับ เป็นแบตของเอ่อ powmr นะครับนี่ แรปมาอย่างดีนะครับ ก็ นะครับ น้ำมาอย่างดีนะครับดังมากก็ไม่ได้นะครับเลยนะครับ ได้มาสองวันแล้วนะครับแล้วว่า แต่ว่าผมไม่ว่างนะครับนะ ต้องขายของนะครับส่งอวนให้ลูกค้าด้วยนะ นะ ก็ จะมาแกะดูแล้วก็วัดโวลต์นะครับนะ จะวัดกระแสก็ไม่ได้นะครับมัน short circuit ผมก็ ครับในเรื่องพวกนี้นะครับผมพอจะมีความรู้นะครับมา จากตอนที่ติดโซลาร์เซลล์นะครับที่ ร้านนะครับในร้านขายอวนนะครับ นะครับ ที่หาดสำเร็จนะครับ นะ ก็จะถ่ายนะครับเป็น แบบรวดเดียวจบนะครับ อืม นะ ก็ข้างในนะครับหลังจากที่ผมแกะเข้ามานะครับก็เห็นนะครับ นะ แรปมา สองชั้นแล้วก็ นะครับจะตั้งก่อน นี่นะครับ ฟังนะครับ ก็ เริ่มแกะเลยนะครับก็ตัดก็ระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เเดี๋ยวจะไปโดนเซลล์แบตข้างใน นะครับ นะครับ แกะ ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ ก็ นี่นะครับข้างในก็จะเป็นโฟมนะครับ กันกระแทกมาอย่างดีนะครับนี่เจอตัวเซลล์แล้วนะครับเซลล์แบต อันนี้ขออนุญาตตั้งไว้ก่อนนะครับ อ่ะ นะ นี่ โอ้โหหนักมากนะครับนี่ ครับ นะ จากที่ดูรายละเอียดนะครับก้อนนี้ก็สวยงามดีนะครับทั้งหมดเป็นสี่ก้อนนะครับผมจะทำ <coughs> ระบบสิบสองโวลต์นะครับ นี่นะครับเขาก็จะเขียนไว้นะครับว่า สามจุดสอง โวลต์นะครับต่อก้อนนะครับเป็นแบตลิโป้นะครับ นี่นะ เห็นไหมของใหม่นะครับแล้วก็วางนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็จะมาวัดโวลต์ให้ดูนะครับจะถ่าย เป็น วิดีโอรวดเดียวจบนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็เช่นกันนะครับเหมือนกัน นะครับ ดูข้างในโอเค นะครับ จากที่ดูก็น่าจะเป็นแบตใหม่นะครับ มันเป็นยี่ห้อ powmr นะครับไม่ใช่เอ่อ แบตแพ็คสำเร็จนะครับตัวนี้จะเป็นเซลล์ด้านในนะครับให้เรามา ดี ไอ วาย เอาเองนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวมาดูกันชัดๆนะครับ ก็ นะครับ ที่เห็นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเซลล์ขั้วบวกนะครับก็เห็นชัดเจนนะครับฝั่งนี้ขั้วลบนะครับนี่สีขาวจะเป็นลบนะครับแล้วก็มี คิว อาร์ code นะครับแล้วก็มีช่องระบายนะครับยังไม่บวมนะครับ ไม่บวมนะครับกดแข็งปังเลย นะ อืมนี่นะครับยังมีระยะยุบตัวอยู่อ่ะ นะครับหลังจากที่ นี้เสร็จนะครับผมก็จะมานะครับ นี่นะครับหลังจากที่แกะเสร็จผมก็จะมา วัดนะครับกระแสเบื้องต้นนะครับนี่ตัวนี้นะครับผมใช้เป็นเอ่อมิเตอร์นะครับของ Unitree นะครับ Unitree นะครับ อ่านี่นะครับผมซื้อมานะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อ่าเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างในมานะครับใส่ถ่านอัลคาไลน์ นะครับตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นของซันว่าไอ นะครับ ตัวนั้นมดเข้านะครับมดชอบมากๆนะครับอุปกรณ์พวกนี้ <coughs> ดังมากไม่ได้นะครับขออภัยนะครับลูกหลับ ก็จะปรับนะครับไปที่ วัดโวลต์นะครับเนี่ยวัดโวลต์แล้วก็ตรงนี้นะครับ select เป็น ดี ซี นะครับให้ขึ้น ดี ซี ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาวัด โวลต์ให้ดูกันนะครับ นี่เห็นนะนะครับ ก็ขั้วบวกขั้วลบปกติเลยนะครับฝั่งนี้ดำลบ ฝั่งนี้บวกนะครับ นี่นะครับ ก้อนแรกนะครับ สามจุดสองเจ็ดสอง นะครับเห็นไหม นะครับนี่ นะครับ มือสั่นๆนะครับไม่ได้กินข้าว <laughs> นะครับ ก้อนที่สองนะครับก้อนต่อไปนะครับ นี่นะครับ สามจุดสองเจ็ดห้า นะครับ ก้อนแรกนะครับ สามจุดสองเจ็ดสอง นะครับก็ สามจุดสองเจ็ด นะครับนะเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ มาวัด นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ตั้งไว้นะครับ ให้ ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นนะครับ สีขาวก็จะเป็นลบนะครับตรงขั้วเนี่ยสีขาวเนี่ยนะครับเป็นลบ แล้วก็นี่ใส่เข้าไปอ่ะ นะครับ ก็ สามจุดสองเจ็ดห้า นะครับอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ด นะครับโดยประมาณอ่ะก้อนนี้ นะครับก้อนสุดท้ายนะครับก้อนที่สี่นะครับ สามจุดสองเจ็ดสี่ นะครับ สรุปนะครับ ก็ นะครับ ต้องถ่ายคลิปรวดเดียวนะครับเพื่อ ส่งงานให้กับทางร้านค้านะครับก็สรุปนะครับ ทุกก้อนนะครับมีโวลต์มีกระแสไอ้มีแรงดันเท่ากันนะครับก็ เดี๋ยวผมจะลองประกอบนะครับประกอบใส่ บี เอ็ม เอส นะครับนะเป็น Smart บี เอ็ม เอส นะครับมี balance ในตัวนะครับ ประกอบเสร็จนะครับ แล้วก็ผมจะมา test ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังประกอบนะครับเพื่อวัดกระแสตอนใช้งานกับแอร์หลังรถของผมนะครับ ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามนะครับช่องดูเล Channel ของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ